สวัสดีครับผมชาวลัคนาราศีธนูครับ ธนูเนี่ย ประจำเดือนพฤศจิกายน คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบนะ ผมจะพูดกันด้วยความจริงนะครับผม โดยปกติหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยเราจะยึดที่การให้กำลังใจเนาะ พูดยังไงก็ได้ให้ท่านรู้สึกท่านมีกำลังใจ แต่อย่างนี้ครับ การพูดได้มีกำลังใจต้องมีหลักเกณฑ์ ชาวลัคนาราศีธนูนี่ชอบให้พูดตรงๆ ต้นปีผมเคยเตือนธนูไว้แล้วว่า มีอะไรให้คว้าไว้ให้หมด หลายท่านหลุดมือ เยอะ จะทำโปรเจกต์การงานใหญ่ๆ คว้าไว้ไม่ทันก็มีอีกเยอะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ควรต้องอยู่กับที่ ห้ามลงทุนในก้อนใหญ่ ผมพูดตรงๆ ใครไม่บอกผมจะบอก ถ้ามีโอกาสการลงทุนในก้อนใหญ่ๆ ผมอยากให้เลื่อนไปก่อน ลูกค้าโรงงานผลิตอาหารเสริมของผมที่อยู่ลัคนาราศีธนูเนี่ย ผมยังต้องบอกตรงๆว่าให้หยุดก่อน ยังไม่ต้องลงทุนใหญ่ๆ หรือหาวิธีซอกแซกตามดวงอย่างอื่น ไม่งั้นมันมีเกณฑ์ที่จะ ล้มสูงมากๆ อ่ะ ผมจะแกะให้อย่างละเอียดนะชาวธนูนะ ใครที่มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคอมเมนต์ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ว่าเกิดวันเดือนปีเกิดเท่าไหร่ ธนูรับโชครับทรัพย์นะครับผม อย่างนี้ครับ เดือนนี้เนี่ยดาวใหญ่หลายดวงมาอยู่ในตำแหน่งที่ลึกนะ อังคารเนี่ยเจ้าเรือนปุตตะวินาศไปอยู่ในภพวินาศ ในขณะเดียวกันดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะย้ายเข้าสู่ภพเดียวกัน ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พลังแห่งการปิดฉากจะเกิดขึ้น และเริ่มต้นใหม่ ผมบอกอย่างนี้ชาวธนู นี่คือความจริงที่ท่านต้องรับให้ได้ มันจะมีเกณฑ์การจบกับสิ่งสิ่งหนึ่ง เพื่อเริ่มกับสิ่งสิ่งใหม่ บางท่านเลิกกับแฟน บางท่านจบธุรกิจ ถูกไม่ถูก ใครเจอเหตุการณ์พวกนี้คอมเมนต์ ให้ผมเก็บสถิติหน่อยเถอะ เป็นการปิดฉากกับสิ่งหนึ่ง แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าโดยปกติเนี่ยดาวจักรราศี ถ้าท่านไปดูจักรราศีที่เป็นวงกลมนะครับผม ภพเรือนสุด ภพเรือนไม่ว่าจะเป็นอริมรณะวินาศ ภพถัดไปมันมักจะเป็นภพดีเสมอ ไม่มักดิ เป็นภพดีเสมอด้วย ดังนั้นท่านต้องผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ได้ และฟังคลิปผมเพื่อจะเตือนใจตัวเองว่าเก็บเงินเอาไว้อย่าลงทุนก้อนใหญ่ๆ นี่คือคนที่รักบอกกัน นะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ดาวพฤหัส เจ้าเรือนตนุพันธุ ไปอยู่ในราศีกรกฎ ภพมรณะอีก ดาวความสำเร็จตกภพมรณะ แต่ยังโชคดีที่ยังได้ตำแหน่งอุด นี่คือบุญใหญ่ซ้อนในเงา นั่นหมายถึงว่าปลายทางมันจะดีครับ แต่ช่วงนี้ต้องกล้ำกลืนความเจ็บปวดเอาไว้นะธนูนะ อดทน สามเดือน สองตุลาถึงยี่สิบสามธันวา ยี่สิบสี่ธันวาดาวโคจรดี แต่ระวังแรงถีบอีกหนึ่งครั้งช่วงปลายปี เท่านั้นเอง อ่ะ มาดูนะ ใครที่จิตใจห่อเหี่ยว ไม่พร้อมสำหรับการทำนายแบบตรงๆ สไลด์คลิปนี้ไปก่อน ไปดูช่องอื่นก่อนก็ได้ อันนี้ผมจะเตือนธนูด้วยความจริงใจ ท่านมาทางนี้ครับ สี่พฤศจิกายน ดาวศุกร์กิเลสและสมบัติให้ทายศุกร์ ยังดีนะครับผม ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริลาภะก้าวก้าวสู่ในภพลาภะเป็นเกษตราธิบดี อันนี้มีข้อดีข้อหนึ่ง ธนูไม่ได้ตกร้ายเสมอไป อย่างน้อยเนี่ยยังพอมีโชคหรือมีมิตรใหม่ๆเข้ามาในจังหวะที่ท่าน ตกต่ำ มีโอกาสได้การเงิน มีโอกาสได้ขยายธุรกิจ แต่ห้ามลงทุนด้านเงินเด็ดขาดนะ ผมบอกตรงๆ คำเตือนอย่าหลงในคำชมนะครับ คนพวกนี้จะมาเร็วไปเร็ว ความรักยังดีนะที่คนที่เรื่องรักๆเนี่ยมันยัง ไม่ได้แตกสลาย เท่าเรื่องงานเรื่องการ ถัดมาวันที่สิบพฤศจิกายนดาวเกต เกตนี่คือยานอย่างรู้เข้าสู่ภพปุตตะ นี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ พลังสร้างสรรค์จากบุญเก่าๆได้แรงศรัทธา อยากเริ่มสิ่งใหม่ๆ บางท่านอยากมีโอกาสร่ำเรียนเพิ่มเติม บางท่านอยากเรียนศิลปะ อยากเรียนอะไรที่เป็น emotional ผลที่ดีเนี่ยดีมากๆสำหรับคนที่ทำงานด้านสื่อศิลปิน งานคอนเทนต์ งานออนไลน์ ใครขายของออนไลน์ยังดีอยู่ ดาวเงินก็ยังดี แต่ดาวงานเนี่ย อย่าเพิ่งลงทุนใหญ่ๆเท่านั้นเอง คำเตือนนะ อารมณ์ท่านจะขึ้นขึ้นลงลง ปี๊ดแตกง่าย ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ บางท่านมีโอกาสทะเลาะกับคนใกล้ชิด บางท่านโทษตัวเอง ต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะครับผม เดือนพฤศจิกาเดือนธันวาจะเป็นภพที่ ปลายเดือนท่านก็จะโอเคละ สิบเจ็ดพฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ ยศศักดิ์และอัครฐานให้ทายอาทิตย์ ย้ายเข้าสู่ภพวินาศ เจ้าเรือนสุภะเข้าวินาศ พลังภายในเริ่มขยับ ได้ทบทวนตัวเอง ได้กลับมาอยู่กับตัวเอง แบบลึกๆ และพบคำตอบของชีวิตแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม เพราะภพถัดไปมันจะดี ท่านไหนที่ธุรกิจย่ำแย่ช่วงนี้ ปกติผมไม่แนะนำวิธีการแก้ดวงนะครับ ผมแนะนำให้มีการไปถือศีล ภาวนากับตัวเองให้บวช หรือเดินทางไกลๆ จะเป็นการแก้ดวงแก้เคล็ดได้หน่อย ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเที่ยวเกาะเล่นๆสักวัน ด้วยไปคนเดียวก็ดีนะ ศึกษาธรรมะดี แต่ช่วงนี้ท่านจะอารมณ์อ่อนไหวหน่อย ต้องพักใจให้พอ เป็นช่วงเวลาในรอบปีที่ท่านจะต้อง อยู่กับตัวเอง ถัดมา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤศจิกายน ดาวพุธเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธอยู่ในภพลาภะ อันนี้ดี ดีบอกดีนะ คำพูดจะยังสร้างโอกาสให้ท่านอยู่ แต่การเริ่มลงมือทำอะไรต่างๆจะไปเริ่มช่วงนู้นแหละครับ หลังจากดาวพ้นจากภพมรณะก็คือ สิบเจ็ด ประมาณต้นต้นธันวาเริ่มคลี่คลายแล้ว แป๊บเดียวท่าน ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการพูดการสื่อสารการนำเสนอแผนจะยังได้รับผลดีอยู่นะ แต่ต้องระมัดระวังการพูดจาประชดและแขวะคนอื่นโดยไม่จำเป็นต้องระมัดระวังนะชาวธนู คนอื่นไม่ได้ เตือนท่านอย่างนี้นะครับ ถัดมาวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนดาวศุกร์โคจรอีกรอบหนึ่ง เข้าสู่ภพวินาศ นี่แหละครับผมจุดเปลี่ยนสำคัญ ศุกร์ในภพวินาศเนี่ยความสัมพันธ์ ต้องใช้ใจแท้มาพิสูจน์แล้วครับผม บางท่านมีโอกาสได้จบความสัมพันธ์ในเรื่องความรัก คู่ครองหรือคนสนิท บางท่านมีโอกาสสูญเสียของอันเป็นที่รัก ท่านที่เจอแล้ว คอมเมนต์บอกกันหน่อย และพวกเราที่ชาวลัคนาธนูจะเข้าไปเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน พวกท่านไม่มีใครอย่างน้อยยังมีผมยังมีเพื่อนๆที่อยู่ในคอมเมนต์ช่วยกันเป็นกำลังใจ ท่านเจอกับอะไรมา เราที่อยู่ในโลกโซเชียลเหมือนกันเราให้กำลังใจท่านได้ ส่วนดาวอื่นที่สถิตอยู่ในตลอดทั้งเดือนมฤตยูในภพอริปัญหาแปลกๆโผล่เข้ามาให้คิดต้องใจเย็นๆนะครับ คนก็แปลกๆบางคนเข้ามาตักตวงผลประโยชน์ในช่วงเวลาที่ท่านตกต่ำที่สุด เสาร์ยังร่วมราหูอยู่ในภพสหัชชะการสื่อสารพลังงาน ระบบ งานออนไลน์ดันงานเดินทางงานสร้างชื่อเสียงอันนี้ดีนะ แต่งานอื่นๆเนี่ยโดนแทงข้างหลัง โดนหักหลังทำคุณบูชาโทษ พระพฤหัสเป็นในภพมรณะ ก็แย่แล้วนะแต่ยังดกโชคดีที่ได้ตำแหน่งอุด ก็ฟื้นคืนพลังบุญเก่าๆมาได้หน่อย มีโอกาสให้ไปสถานที่ทางศาสนาได้ไปปฏิบัติธรรมจะเป็นผลดีสำหรับชาวลัคนาธนูอยู่เฉยๆนิ่งๆสำหรับเดือนนี้นะ พฤหัสอยู่ในตำแหน่งภพมรณะเนี่ยเป็นการบุญจะเปลี่ยนชะตาของท่านเป็นของแท้ๆเลย ท่านจะได้ผลัดเปลี่ยนเป็นปลาเปลี่ยนน้ำหมายถึงว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่จบลงแล้วเนี่ยท่านจะได้พบสิ่งใหม่ในทันที บุญจะนำพาท่านออกจากความมืดเพราะมีดาวเกตช่วยเหลือ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ชาวลัคนาธนูเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการชำระล้าง ตัวและจิตใจ การเติบโตภายใน ดาวในเรือนลึกหมายถึงว่าคุณกำลังเคลียร์พื้นที่ชีวิตเพื่อให้แสงแห่งพลัง อุดเนี่ยในดาวพฤหัสเนี่ยส่องเข้ามาเต็มๆสิ่งที่เจ็บในตอนนี้ไม่สูญเปล่า มันจะผลักดันคุณไปยังเวทีใหม่ เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ใจสู้เท่านั้น ถึงจะได้ผลของจริง พฤหัสเป็นอุดในภพมรณะยังเป็นเรื่องของฟ้าเปิดด้วยนะครับผม ดังนั้นขอให้ชาวลัคนาธนูโชคดี สิบ นาทีนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาธนู ใครที่เจอเรื่องอะไรร้ายๆคอมเมนต์บอกกันหน่อย เราจะเข้าไปเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ